สาธุชนแห่ร่วมงานหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ ทำพิธีสวดนพเคราะห์ไหว้พระราหูย้ายทิศ สำหรับการย้ายทิศของราหูครั้งนี้ ตามที่นักโหราศาสตร์ทำนายไว้ มีทั้งผลดีและผลร้ายสาธุชนหลายคนต่างหวาดกลัวอาจจะส่งผลกระทบถึงการค้า การเงินและครอบครัวเพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์ ให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี ก่อนพิธีจะเริ่มขึ้นในช่วงเช้าหลวงพ่อแป๊ะได้ประกอบพิธีอัญเชิญพระนารายณ์ทรงครุฑประทับหลังพระราหูนำมาประดิษฐานไว้ที่บริเวณลานกว้างหน้าทางขึ้นศาลาการประเรียนซึ่งเป็นที่ประกอบพิธี จากนั้นเหล่าบรรดาสายมูร่วมประกอบพิธีบวงสรวง เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองผู้เข้าร่วมพิธีและไม่ให้ฝนฟ้าตก ก่อนที่หลวงพ่อแปะจะนำน้ำมนต์มาประพรมให้สาธุชน บรรดาเซียนตัวเลขไม่พลาดที่จะเดินไปรุมล้อมถ่ายภาพในอ่างน้ำมนต์เพื่อนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคซึ่งนักเสี่ยงโชคหลายคนเชื่อกันว่าหากวัดสว่างอารมณ์ประกอบพิธีใหญ่ครั้งใดบรรดาเซียนตัวเลขจะได้โชคได้ลาภกันทุกครั้ง